ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อย่าดึงอย่าดึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ถ่ายถ่ายหน่อยครับ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดึง ตั้งไงตั้งไงตั้งไงตั้งไม่เป็น กล้อง
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลาที่สงขลานะครับ มากับไตเลดนะครับ ก็ขึ้นเรือที่ท่าเรือสิงหานครนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมายซังนะครับ ออกมาเลยเกาะหนูเกาะแมวมาสัก กิโลนึงได้มั้งกิโลสองกิโล นะฮะ เดี๋ยวลองตกปลาดูก่อนนะครับ หมายแรก เมื่อกี้เห็นมีปลาหูช้างอยู่
ไอ้พวกตายมายัง
นะครับ เดี๋ยวลองดู หืม ได้อีกแล้วเหรอ อ๋อ คราวนี้ถ่ายทัน พอได้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร อ๋อพ่อใช้ซาบิกิ เออ ยกเข้ามา เนี่ยครับ พ่อใช้ซาบิกิมา
หายยัง เอาเอาขึ้นก่อน
โอ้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 
เดินไปเลยเดินไปเลย มาแล้วสามตัวรวด
โอ้โดน
เกี่ยวหลังมา
ได้ปลาแกง <laughs>
ปลาแกล้มเหล้า
มีแต่ปลานี้นะครับ กินเบ็ดโศก อ่ะโชว์หน่อย ไม่
นี่ เดี๋ยวปลาใหญ่มันกำลังมา
เชื้อดีขนาดนี้ไม่มีปลาได้ไงไม่มีปลาใหญ่ได้ไง
เชื่อดีเชื่อดี ที่ลูกตาพอดี
พวกมายางยางมึกยางป้าจริงมันก็
อ้าวจัดไปครับพี่กิ
ต้องตัวแล้ว
สามไหม สามตัว
<laughs> มันอยู่เป็นฝูง
เหยื่อนอนมีเปล่าพี่ พี่
อะไรนะครับ
เหยื่อนอนไหน
เหยื่อหนอนไม่ได้เอามาเปล่า
เมื่อกี้สีเขียว
อ๋อ มีตัวเดียวไม่ได้หยิบมา มีแค่นั้นนะ เอาเหรอ
เออเนี่ยเหยื่อนอนน่าจะดีกว่า
เนี่ยอยู่ในนี้ป่ะ
วันอังคารที่แล้วมาตัวบักเอกพี่ ตัวเท่าที่ลุงก็ได้นู่นเยอะ วันนี้มาเป็นตัวเล็กแล้ว ว่ามันปลาติดมาตัวเบา
ฮะติดเหรอ
นี่นี่แล้วหลุดละ
โอ้โห มาอีกแล้วหางแข็งเหมือนเดิมเป็นพวง ฮ่าฮ่า
มันว่ายเวียนซ้ำเป็นวงกลม เราต้องตามมัน เออ
กินแล้วเว้ย อุ้ย ติดไหมอ่ะเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ จิกจิกจิก เย้พ่อ กินเบ็ดจิก นี่ครับ slow jig สี่สิบกรัม นะครับ เป็นเหยื่อ jig แบบสมมาตรนะครับ อันนี้มันกัดที่หัวเลยเนี่ยกัดที่หัวแสดงว่ากินตอนหยกขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมกระดกปลายคันขึ้นนี่มันกิน นะครับ เย้ ให้ดูใกล้ๆครับ เหยื่อจิกสีชมพูเงิน โอ้ทำไมคันโค้งขนาดนั้น อาหางแข็ง micro jig ตัวใหญ่นะ กิน micro jig เจ็ดกรัมนะครับตัวนี้ คันอาจิโอ เอามาปลดก่อน โชว์หน่อยพ่อ จับโชว์อ่า นี่พ่อได้แล้วครับตัวหนึ่งกิน micro jig เจ็ดกรัมนะครับเรืองแสง คันอาจิ้ง สองขีดแปด แล้ว แล้ว ได้แล้ว ฝูงปลามันอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม ปลาเดิมครับพี่น้อง นี่ไมโครจิกเจ็ดกรัม ไมโครจิกเจ็ดกรัมทำงานอีกแล้ว คือมีกินได้หนึ่งอาทิตย์แน่นอน
แค่นักเอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อย่าดึงอย่าดึง
กล้องไหมกล้องถ่ายไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ถ่ายถ่ายหน่อยครับอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ทำไงทำไงทำทำทำไม่ตีหน่อยกล้อง เอามาที่ผมนี่นี่นี่
บีบออกมาได้เลยครับ อุ้ย
อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอาเลย
ตายเอ้ยไม่ใช่หมึก เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้าดิวะ
อย่า
ปลาไปพันอยู่
ดีดีทำดัง
เฮ้ยอย่าเข้าดิออกมา
ยังปลามืออยู่ไหมปลา
อยู่ไหมป้าป้าอยู่ไหมพี่ น่าจะเก๋า
ตัวใหญ่ กินหมึก เป็ดสามตา น่าจะออกอ่ะ รอแป๊บ
ไม่เลยกองอยู่นู่นกองอยู่นู่นนะปะติดไหม
นี่ปลายังอยู่ปลายังอยู่
ไม่กล้องตัวอันติดอยู่กล้องนานูอยู่กล้องคันนูอยู่
เออติดสายด้วย
เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวอยู่แล้ว
ปลาอะไรวะ
อุ้ย
ป้าป้าอยู่เลย
มานี่เรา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 ดึงเดี๋ยวนี้เราดึงเดี๋ยวนี้ มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าเลยก็เดี๋ยวป้าเข้านู่นเข้าเข้าโตเลย ไอ้ยา
ปลาเข้าในนั้นน่ะ
ปลาปลาแน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
มันกินเบ็ดหนู กินแล้วหมึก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  เย้ซาชิมิ นี่ครับ
แม่มันไปซะเมื่อกี้
อุปกรณ์ต้องพร้อม
ไปตัวใหญ่ได้มาตัวเล็ก
ขอถ่ายรูปหน่อยไม้ไม้ตกได้แต่ผมขอถ่ายรูป
เอาเลยเลยพี่
ถ่ายหน่อย
ไป
ถ่ายนี่
เย้นี่ครับ ซาชิมิดีกว่า
หมึกหอม
หมึกหอมหมึกหอม
แม่มันไปเลยเมื่อกี้โลกว่าได้
ใช่ เฮ้เฮ้โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวซ่ากินกุ้ง
ปลากิโล
นี่ปลาอะไรครับ
กิโลปลากิโล
โอ้โห กินกุ้งตัวเบอเริ่มเลย
ไม่ได้กิน
ระวังระวัง
ไม่ไม่ได้กินมันน่าจะ
มันไม่ได้กินไปโดนเหงือกมัน
จะมาต่อ ก็ถึงจะ
เบ็ดไปเกี่ยวที่เหงือก อันนี้ อันนี้เจ้านาค
ปล่อยอ่ะ
ปล่อยปล่อยพี่
น้ำแรงมันชอบอย่างเงี้ย เวลาน้ำแรงๆมันจะไม่ค่อยจับ จับแล้วก็ปล่อย
โอ้ ตัวใหญ่ซะด้วย ฟันคูเลย อย่างอย่างนี้ผมบินเลย
เมื่อกี้จับแถวไหน
เนี่ยผมโยนตรงนี้
ผิวน้ำเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่จับจับหน้าดิน
หน้าดินใช่ไหม
ปลาบิน
เอาสวิงช้อนได้ไหม หนี
ปลาบิน
หนีทันไหมอะ
ซ้อนได้
ฮะ
คุณ
ลอง สวิงช้อน เออ เอาเอาเอา
เอาขังไว้เลยพี่ ไม่เสีย
มันมีอะไรแหลมไหม
ไม่มี ยังไงก็
นี่ จับปลาบินได้ครับ ใช้สวิงช้อนเลยนะ ตัวนี้ สามตัวแล้วนะฮะ ตัวที่สาม ได้ซาชิมิแล้วจ้า
ถ้ามันคาบเหยื่อมันจะอันนั้นไม่โดดไม่โดดไม่โดด
ระวังกระโดดหนี นี่
ถ้ามันคาบเหยื่อแล้วมันจะอยู่ผิวน้ำ
ขอจับ นี่ครับ หมึกคอ เอ้ย หมึกกล้วยนะครับ
เดี๋ยวตัวที่สองล่อไป
ตัวเบอเริ่ม ใช้สวิงช้อนง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่รอด มันขึ้นมากินปลาเหรอ
ไม่ถ้าว่าปากมันคาบเหยื่ออยู่อะมันจะมาขึ้นมากินผิวน้ำ
นี่
มันจะอยู่นิ่งเลย
ไม่รอดครับตัวนี้ขึ้นมาให้ช้อนง่ายๆเลย ขังไว้ก่อนไหมอะ ขังไว้ก่อน เดี๋ยวมันตาย ขังได้ไหมกับกุ้ง อืม เอ๊ะ กินกุ้งใหญ่ตอนกลางคืน จุดเด่น นี
ข้าง่ปาน
รอทั้งวัน นี่ครับ กินกุ้งเป็นนะครับ กุ้งไซส์ใหญ่นะครับ ตกหน้าดินนะครับ นี่ เสร็จเสร็จตัวนี้นี่แกงส้มหรือว่าทอดดี <laughs> ไซส์ประมาณสามขีดได้ตัวนี้สามขีดถึงครึ่งครึ่งโลนะ โอเค โอเคครับ นี่ฮะปลาหางแข็งที่เราตกมาได้นะครับ แล้วก็จะย่างกินนะครับ โอเค อืม ไซส์โอเคเลยนะ ไซส์นี้ นี่ปลาหมึกที่ใช้สวิงช้อนนะครับ <laughs> ตกตกไม่ได้ใช้สวิงช้อนเลย <laughs> นี่แต่ตัวนี้ตกได้ตัวเล็ก